อันนี้ก็เป็นนะฮะ ต่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์นะฮะเกียร์เป็นเกียร์ที่ยังไม่ได้ เกียร์ที่ยังไม่ได้ต่อนะเกียร์ยังไม่ได้ทำนะ นะครับ เป็นเกียร์ที่ยังไม่ได้ทำนะฮะ ซึ่งเราต้องเอามาเอ่อต้องเอาไปผ่าต้องเอาไปทำอีกนะฮะใส่เกงใส่แกนนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นใบพัดนะฮะใบพัดใบพัด นี่คือวินนะครับวินวิน ส่วนมากเราจะใช้นะใช้วินหน้าหกนะครับ ใช้วินหน้าหกนะฮะเพื่อไปสวมเกียร์นะเกียร์ตัวนู้นเกียร์เกียร์ที่เอ่อที่ตั้งอยู่นะฮะที่ตั้งอยู่นะฮะเห็นไหม อ่านะครับผมนะ ตรงนั้นนะครับ ส่วนมากใช้วินหน้าหกแล้วฮะถ้าใครต้องการรอบรอบเร็วเขาก็จะใส่เขาจะเปลี่ยนวินนะฮะเป็นวินใหม่ อาจจะใช้วินหน้าเจ็ดหน้าเก้านะครับผมเนาะ คือจะดึงจะดึงจะดึงรอบช้าลง ถ้าปกติทั่วไปมาตรฐานก็จะใช้วินหก นะครับผมเนาะในจุดนี้ นะครับ